ปทุมธานี ที่เก่าเวลาเดิมนะครับบ่ายสามโมงครึ่งเกิดฝนกระหน่ำต่อเนื่องสักสามชั่วโมง ซอยมิตซูบิชิน้ำท่วมสูงเกือบครึ่งเมตรสี่สิบเซน
เป็นถนนพหลโยธินขาออกช่องทางคู่ขนานหน้าบริษัทมิตซูบิชิที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนะคะน้ำท่วมถนนสูง สี่สิบ เซนโดยเฉพาะในบริษัทมิตซูบิชิ
น้ำเข้านะฮะ
น้ำท่วมใช่ค่ะท่วมทางสัญจรของประชาชนที่ใช้รถเป็นจำนวนมากนะคะเห็นว่าบางคันนี้ท่วมสูงถึงกระโปรงหน้าของรถ คุณชิดอายุ สี่สิบห้า ปีบอกว่ามาส่งของแถวนี้เป็นประจำฝนตกลงมาเมื่อไหร่น้ำท่วมแบบนี้ตลอดกว่าจะระบายได้หมดก็ใช้เวลานานนะคะ
อือหือ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรกมสี่สิบสี่เขาบอกสัญจรลำบากมากก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไหนเข้าไปในโชว์รูมเหรอโอ้โห
ค่ะ
โอ้ อ่ะ นี่ดูข่าวไปนี่ก็ลุ้นไปนะเนี่ยภาพมาเร็วๆหน่อย ฮะ ท่านผู้ชมครับปทุมธานีอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นน้ำเข้าไปท่วมสนามฟุตบอลที่โรงเรียนปทุมวิไล ที่บางกอกใช่ไหม
เป็นเพราะว่าฝนตกหลายชั่วโมงเหมือนกันค่ะน้ำก็เลยไหลมาท่วมสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะคะคือพื้นถนนเนี่ยสูงกว่าพื้นที่ของโรงเรียนค่ะโดยเฉพาะสนามฟุตบอลนะคะน้ำก็เลยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็มาท่วมสนามฟุตบอลต้องสูบน้ำนะคะสูบมาที่ถนนนี่แหละค่ะเพื่อให้ไหลไปตามท่อระบายน้ำ
ช่วงนี้